แต่ถ้าจักรพรรดิเนี่ยสวดแล้วนี่ ถ้าตั้งใจสวดจริงๆนะ ไม่เกิน5 ปีนะ สัมผัสได้ทุกคนนะ
สิ่งที่เราจะเริ่มสัมผัสได้อันดับแรกๆมีคืออะไรบ้างครับหลวงตา
สิ่งที่เกี่ยวข้องกับ พันกับเรานะเกี่ยวพันกับเราเนี่ย เวลานึกอะไรจะเป็นอย่างนั้นนะ เวลาไปในมืดๆเนี่ยมีความรู้สึกมีคนเดินตามมาเนี่ย เวลาเราสวดคนเดียวเนี่ยมีความรู้สึกว่ามีคนมาสวดกับเราด้วย แล้วเวลาเราสวดเราจะนึกถึงบริเวณแถวนั้นมาสวดกับเราด้วย มันเป็นความรู้สึก
ครับ
ทุลองดิสวดมานานแล้วยังอ่ะ นะเห็นสาวๆเดินตามก้นสาวๆเนี่ย กำหนดบอกให้มันเหลียวหลังมามันเหลียวทันทีแล้ว
อืม
เอาจริงนะฮะ
ครับ
ไม่จะสักใครก็ได้เวลาตุ๊ไปไหนอ่ะ
อันนี้คือกำลังจิตใช่ไหมครับหลวงตา
มันไม่ใช่ความรู้สึกนะ มันกระทบด้วยจิตอ่ะ
อืม
กำลังจักรพรรดินะ
ครับ
พอเวลาเราสวดเราก็นึกถึงหลวงปู่นึกถึงจักรพรรดิ ง่ายๆถ้าอยากพิสูจน์อ่ะโดยเฉพาะผีเนี่ยโอ้ยง่าย
ครับ
กลัวหรือเปล่าล่ะ ตรงไหนตายเยอะๆก็ไปนั่งตรงนั้นอ่ะ มาสวดมนต์ด้วยกันนะจ๊ะมานะสวดแล้วตอนเนี้ย <laughs>
อย่างเขามาสวดกับเราพอมาสวดเลิกสวดแล้วเขาจะตามเราต่อไหมครับหลวงตา
ถ้าเขาเป็นเทวดาเขาก็ตามอยู่นะฮะเขาละเอียด ถ้าเขายังไม่น้อมได้ไม่เต็มที่คือยังไม่เปลี่ยนเขาก็ตามไม่ได้
อ๋อมันเขามีรัศมีของเขาว่าเขาไปได้ไกลแค่นี้
ยกเว้นเพื่อนกันรู้จักกันนะเขาเกาะไปกับเราได้อยู่ ไม่ใช่เขาจะไปก็ได้ทุก วิญญาณนะไม่ใช่ ใช่วิญญาณบางวิญญาณมันไปไกลไม่ได้หรอก
ครับ
จาตุมเนี่ยแค่จาตุมเนี่ยกับลุกเทวดาอากาศภูมิเทวดาเนี่ย ไปได้ไม่เกิน6 กิโลมันเป็นเท่านั้น ไปต่อไม่ได้ ยกเว้นพวกนาคเมืองนาค
ครับ
เมืองนาคเมืองยักษ์เมืองครุฑเมืองอะไรเนี่ยมันเป็นเมืองไม่ใช่เป็นวิมาน เมืองเป็นปราสาทราชวังใหญ่ๆ มีเจ้าเมืองมีมเหสีเป็นเพียบเลย นั่นนะไปได้อะพวกนั้นไปได้แต่ไม่ใช่เมืองเดียวมีหลายเมืองเมืองเล็กเมืองน้อยเมืองใหญ่ มันอยู่ในชั้นจาตุม เพราะนั้นนาคเขาถึง บางที่เนี่ยนับถือนาคมากแล้ว แถบอีสานแถบทางโน้นนะ
ครับ
นะ เขาเป็นเทวดานะเขาไม่ใช่เป็นงูนะ
แล้วอย่างคนที่ไปขอโชคลาภกับท่านแล้วขอได้คือต้องมีความเกี่ยวพันกับท่านไหมครับ
ไม่ใช่ตัวเองมีอยู่แล้ว
อ๋อ คือเราเคยทำมา
เรา ใช่เหมือนนางตะเคียนน่ะนะ มันไปสัมภาษณ์นางตะเคียนนะ
ครับ
นางตะเคียนถ้าบอกเลขได้ทุกคนน่ะ นางตะเคียนโดนโค่นแน่นอน นางบอกไม่ใช่ เป็นกระจกอย่างเดียว สมมติว่าตู้มีลาบอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
มีเคยทำเกี่ยวกับลาบเนี่ย ไม่ใช่ส้มตำนะลาบนะฮะ ตู้ไม่ต้องไปขูดหรอกแค่มองดูเอ้าแม่นาง มีโชคหรือเปล่าขอสักสองตัวเนี่ยมันก็จะเห็นแวบๆขึ้นมาละ เขาเป็นกระจกเฉยๆ
ครับ
ถ้าไม่มีนะไปขูดยังไง มันก็ไม่เกิดหรอกเลขอะ ถ้างั้น นางตะเคียนให้ได้หมดเนี่ยก็โอ้ ไม่ได้ไม่ใช่
แล้วเราต้องทำบุญแบบไหนครับหลวงตาถึงจะมีโชคลาภบ่อยๆครับ
โอ้ทำบุญไม่ได้ตั้งใจอะ
ทำบุญแบบไม่ได้ตั้งใจ
มาเที่ยวอะมาเที่ยวแถวเนี้ยแถวเขาค้อเนี่ยผ่านรถมาเอ้า ไปดูที่มันวัดนี้มันวัดอะไรเนี่ย เดี๋ยวเข้ามาเห็นเขาสวดมนต์แล้วก็หยอดตู้ ไม่ได้ตั้งใจจะมาวัดหรอก จะมาเที่ยว
อืม ครับ
ประมาณนั้นแหละ เห็นหลวงพี่เดินมาเอ้าหลวงพี่นี่ ถวายสตางค์หลวงพี่ดีกว่าให้ ถวายหลวงพี่
ครับโอ้สาธุครับ
นั่นนะ ประมาณนั้นแหละ พูดถึง ทานไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจให้ไปทานแต่เห็นแล้วทาน
ครับ อืม
ประมาณนั้นแหละ
โชคลาภที่เราจะได้ก็คือได้มาแบบไม่ตั้งใจเหมือนกัน
ถูก
ครับอันนี้คำถามจากที่นี่นะครับ มีรูปลักษณ์หลวงตาติดอยู่หน้าห้องน้ำจะบาปไหมครับ
โอ้ยติดที่ไหนก็ได้ หลวงพ่อท่านว่าติดอยู่ที่ไหนก็ได้
เหมือนทองครับ
อย่าให้คนเห็นกันแล้วกัน คนเห็นเดี๋ยวเขาว่าเอาไม่สมควร ถ้าบ้านเราเนี่ยเราเข้าคนเดียวติดที่ไหนก็ได้ท่านบอก
ครับ หลวงตาครับทำไมหลวงตาถึงเน้นสร้างรูปลักษณ์หลวงปู่รูปลักษณ์จักรพรรดิ แล้วต้องสร้างจำนวนเยอะๆด้วยครับ
ตัวไม่เข้าใจอะ รูปลักษณ์ที่มีตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตประมาณไม่ได้
ครับ
สบายแค่นี้สบายอย่างอื่นไม่ได้
อืม ครับ
เข้าใจยังจักรพรรดิไม่ใช่ของใคร ถ้าตู้ไม่สึกนะนอนได้เป็นจักรพรรดิข้างหน้านอนนะ ได้แน่นอนเลย แต่ไม่ได้จะเป็นเจ้าของนะฮะ ได้เสวยชาติเดียว <laughs> ชาติต่อไปก็เป็นของคนอื่นแล้ว เอามันไม่ใช่ของใครไง
แล้วอย่างเราเกิดมาเสวยชาตินั้นแล้วบุญเราจะหมดไปไหมครับ
หมดดิทำไมทำต่อ <laughs> หมดยังไงก็หมด
ก็เหมือนคนที่เกิดมารวยในชาตินี้แล้วเขาไม่ทำบุญต่อ ใช่ไหมครับหลวงตา
ก็หมดฮะบางคนขอทานยังมีเลย หมดเกลี้ยงเลยจ้ะไม่ได้ทำต่อ มันหมดแล้วก็ต้องจำเป็นต้องขอทาน แก่แล้วทำอะไรไม่ได้นะ มีเยอะแยะไป
แต่อย่างคนที่เขาชอบทำทานอย่างเดียวครับหลวงตาแต่ไม่ค่อยได้ภาวนาทำกรรมฐานครับบุญที่ได้มันต่างกันมากไหมครับ
ไม่มากหรอกก็รวยอ่ะ รวยแต่ว่า ไม่ค่อยมีปัญญาอะไรประมาณนี้ หรือฆ่าสัตว์ไปครับเป็นคนที่พิการแต่รวยอะไรเนี่ย
ป่วยแต่รวย ครับ อันนี้คำถามต่อเนื่องจากเมื่อวานครับหลวงตาเขาสงสัยเรื่องที่หลวงตาพูดว่า พระใหญ่เลี้ยงพระเล็กครับ
ทำไม ไม่เห็นเดี๋ยวเยอะแยะไป
ครับ
เอาใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆเราเนี่ย ผาซ่อนแก้วเนี่ย
ครับ
พอเริ่มสร้างพระใหญ่นะ คนแห่กันไปตึมเลย หลวงพี่เปิดตู้อย่างเดียว เลี้ยงไหมเลี้ยงคนแถวนั้นด้วย ดอกไม้ธูปเทียนอะไรหมดเลย นั่นนะพระใหญ่เลี้ยง พระมีชีวิตแล้วเลี้ยงคนแถวนั้นด้วย
คือเหมือนพระใหญ่ก็จะเห็นได้ง่ายพอคนเห็นเขาก็โมทนาพระองค์นั้นก็จะมีกำลังเยอะขึ้นไหมครับหลวงตา
ใช่เทวดาก็เยอะ
อ๋อ
ตู้ไปไม่เห็นเลยพระใหญ่ๆทั่วประเทศเนี่ย เสาร์อาทิตย์ไปดูดิ
ครับ
วัดม่วงไม่เห็นเหรอเราไปอ่ะคนยังกระหนอนนะ เสาร์อาทิตย์เนี่ย
ครับ
สร้างกี่ปีรู้ป่ะนะ สร้างตั้งแต่หลวงตาฝึกกับหลวงปู่นั่นนะผ่านไปผ่านมาจะเป็นโครงอยู่เลย
โอ
10 ก้ว่าปีอ่ะนะ
ครับ
สร้างเสร็จแล้วเนี่ยหลวงพี่ท่านนอนสบายเลย เอารับสตังค์อย่างเดียวไง หลวงพ่อองค์ใหญ่เลี้ยง พระทั้งวัดเลี้ยงทั้งอำเภอด้วย
อืม
ร้านอาหารก็เลี้ยง คนโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย
ครับ
นั่นนะพระใหญ่เลี้ยงพระเล็กอะ
แล้วอย่างตอนแรกครับหลวงตาที่เหมือนว่าเราเพิ่งเริ่มสร้างฐานยังไม่เป็นรูปลักษณ์อะครับมันจะมีกำลังไหมครับ หรือมีพลังงานที่เราคิดจะสร้างรูปลักษณ์นี้ไหม
เอา ก็อธิษฐานแล้วดิ ขอเทวดาเขาแถวนั้นน่ะ
ครับ
เขาช่วย อย่างรูปหลวงปู่นี่ขึ้นลองขึ้นดิเนี่ยแถวนี้เนี่ย เป็นประโยชน์กับแถวนี้นะ ถ้าโลกมันปกติเนี่ยคนก็เวียนไปเวียนมาพระหลวงพ่อท่านโพธิสัตว์เนี่ย ใครมาขออะไรท่านก็ให้
ครับ
ถ้าสวดมนต์ท่านก็ให้อยู่แล้ว ให้ตามกำลังนั่นแหละ อย่าไปขอมากเลย ดูกำลังตัวเองเนี่ยนิมิตเท่าไหร่ ไม่เกินล้านก็อย่าไปเกินล้านที่ถ้านิมิตมันได้ล้านก็ขอไปอีก10 ล้าน20 30 100พวกโน้น ถ้าขอไม่ได้เอาสัก100ก่อน100ถ้าได้แล้วก็200ไง200กับพัน พันก็หมื่นหมื่นก็แสนแสนก็ล้าน
ครับ
ล้านก็หลายหลายหลายล้านขึ้นไป ตายก่อน
แล้วอย่างมีคนสงสัยว่าถ้าเราขอได้แล้วเราต้องใช้คืนยังไงครับหลวงตา
เป็นประโยชน์กับตัวเองครับเป็นประโยชน์ สาวๆยิ้มหลวงพี่ให้เลย ไปกินกาแฟ
อ๋อ กินกาแฟ1,000
ใช่
อ๋อคือขอมาต้องมีประโยชน์
เท่าไหร่ก็ได้ถ้ามีอ่ะ
ครับ
ไม่เท่าอยู่แถวๆนี้ก็เอาไม่เท่าเอาอะไรนะ
อืม แจกอย่างเดียว
ก็ถูกนะ ก็กินด้วยแจกด้วยไง
ครับ ครับ
แต่อย่าเก็บนะ
เก็บไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เดี๋ยวเจ็บแล้วคิดตู้จะคิดแล้วโอ้เก็บไว้ เดี๋ยวมันจะออกรุ่นใหม่เอาเนี่ยเก็บไว้ดีกว่าไว้ประมาณนี้ พอเก็บนานๆเข้าโอ้มันเยอะแล้วเนี่ยกูไปดีกว่าวะเนี่ย มีทุนแล้วนี่หว่า ไปเลย แต่เห็นเยอะนะ
ครับ
พระเชียงใหม่ตอนที่ไป อยู่นะ โอ้โหแล้วเหนียวนะองค์นั้นนะเหนียว
เหนียว
ได้มาได้เข้าแบงค์อย่างเดียวนะเข้าอย่างนั้นโอ้โหเป็นล้านอ่ะ ยังนึกเลยองค์หลวงพี่องค์นี้ไม่นานแล้วไม่นานจริงๆไปจริงๆ พอมานั่ง นอนคิดถึงเงินที่ได้ทุกวันไง
อืม
เพราะเป็นคู่สวดเป็น โหเมื่อก่อนมันรับเยอะนี่
อ๋อครับ ออกงานเยอะ
ออกงานทุกวันไง
ครับ
ไม่ต่ำกว่าพัน 2,000 หมื่นบางวันน่ะแล้วก็หลายปีลองคิดดูเป็นล้านนะ
อืม
สะสมไว้นะ แล้วนอนคิดนะเอามา สมุดมาดูโอ้โหขึ้นไปแล้วเรื่อยๆแล้วเรื่อยๆเฮ้ยกูไม่อยู่แล้วเว้ย ไปสิตุ
ครับ
นะว่าอย่าเก็บนะ หยอดตู้เลย
ครับ
ใครถวายหลวงพี่หยอดตู้ ตู้ไม่มีแล้วไม่มีก็ไปไหนไม่ได้ ใช่ไหม
กินจับฉ่ายไข่พะโล้
จำเป็นต้องอยู่ จับฉ่ายไข่พะโล้ พอแล้ว
ครับ เพิ่งมาสวดมนต์ครั้งแรกครับเมื่อกี้สวดแล้วเกิดอาการเบาพระในมือเกิดอาการสั่นหรือดิ้นได้อันนี้คิดไปเองหรือเปล่าครับ
โหถ้าคิดให้พระดิ้นได้นี่เก่งแล้ว เอ้าพระดิ้นดิ้นดิ้นเนี่ยโหไม่ใช่ธรรมดาแล้ว บางอย่างมันคิดแล้วมันไม่เป็นอย่างที่คิดหรอกอาที่ท่านดิ้นนะ เราไม่ได้คิด มันก็เกิดเบาพอเบาเบา พระเนี่ยมีพลังงานเข้าใจไหม
ครับ
บารมีรวมหลวงพ่อนั่งคิดดูดิ สมัยก่อนพระท่านเต้นด้วย สมัยที่หลวงตาฝึกอยู่กับท่านน่ะ
อ๋อ ในกุฏิ
ใช่ ให้พรรวบพร้อมกับท่านด้วย เอา หลวงพี่ทั้งหมดในกุฏิให้พรพร้อมนะ ท่านพูดอะ ทุกคนได้ยินนะ ท่านนั้นหลวงตาไม่บวชหรอก อ้าวก็จริงอะสิ่งพวกนี้มันท่านว่าโอ้ยมันทำได้เองก็ทำได้ท่านบอก แต่เองจะทนทำได้ขนาดไหน ใช่ไหมเองเนี่ยฐานเนี่ยเองสวดมนต์ได้หรือเปล่าทั้งวันทั้งคืนนะ กินน้อยนอนน้อย พูดน้อย สวดเยอะๆได้ไหมสัก10-20 ปีอะ <laughs> ใช่ไหมนะตุ
ครับ
อ้าวก็ถูกแล้วล่ะ มันก็ไม่มีความรู้สึกทางโลกแล้ว ไม่ได้บันทึกโลกเลยอะ อย่างอยู่เนี่ยเขาให้กินนอนสวดมนต์ก็อยู่เนี่ยยังไม่ต้องไปไหนเข้ากุฏิเข้าศาลา เข้ากุฏิเข้าศาลาร้านกาแฟวนเวียนวนเวียนแถวเนี่ย20 ปีอ่ะ
ครับ
ไม่ไปไหนอ่ะ ลองคิดดูไม่ได้อะไรก็ให้มันรู้ไปเลย อย่างน้อยก็ได้ความแก่ละ แก่ไป20 ปี มันทำยากตุ เนี่ยทำยากไม่ใช่ง่ายๆหรอก มาอยู่สักปีดิโอ้เดี๋ยวก็ดิ้นแล้วโอ้เดี๋ยวไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่นู่นนี่นั่นนะ ใช่ไหมเดี๋ยวก็เล่นโทรศัพท์มา สวดแล้วก็ไปนั่งเล่นโทรศัพท์ มันก็ไม่ได้อีกอะ ถ้าจะเอาในศาสตร์นี้นะ ต้องจ่อเลยท่านบอก ทำจริงเลย ทำจริงก็ได้จริงนั่นแหละ
จอเลย ครับ
ปัญหาตัดไปหมดเลย ความรู้สึกทางโลกโทรศัพท์ทุบทิ้ง ทำได้ก็โอเคได้ละทำไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้
ครับ อย่างศาสตร์หลวงตาครับ ศาสตร์หลวงตาหลวงปู่อะครับ
ไม่ใช่ศาสตร์หลวงปู่
ครับ คือทำไมถึงไม่เน้นเรื่องการเคร่งเครียดนะครับหลวงตาให้พวกเราสบายสบาย
โอ้ เครียดเนี่ยไม่สัมผัสอะไรไม่ได้หรอกตุ๊
ครับ
แค่เครียดเนี่ยก็ กูตายแล้ว เครียดเนี่ยทำร้ายตัวเองแล้ว ยิ้มไปเถอะ เราก็สบายคนเห็นเราก็สบาย
ครับ
ใช่ไหมถ้าหน้าบึ้งเนี่ย หลวงพี่เห็นสาวๆหน้าบึ้งหลวงพี่จะไปจีบเขาไหม
อืม
อ้าวก็ถูกแล้วล่ะ <laughs> กูไม่อยากเข้าใกล้มัน หน้าไม่รีด <laughs> ใช่ไหม
ครับ
ก็ถูกแล้ว
อืม หน้าบึ้งอย่างนั้นบุญจะเข้าไหมครับหลวงตา
ไม่เข้า
อื แล้วอย่างเป็นคนชอบขี้สงสารนะครับคือเหมือนเห็นคนอื่นมีความทุกข์แล้วพอเราไปนึกถึงเรื่องเขาเราก็เศร้าครับ
เศร้าก็เอาความเศร้าของเขาไปหน่อยหนึ่ง
อืม จริงๆเราก็ไปแก้ไขอะไรเขาไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ฮะแก้ไขใครไม่ได้แต่แก้ไขตัวเองได้ฮะ ความเศร้าของเขาไม่ใช่เขาฝึกมา วันสองวันนี่ เขาต้องโดนสังคมแถวๆนั้นบีบมันถึงเศร้าไปเรื่อยๆไง ใช่ไหม เศร้าก็เศร้าก็ชินไปเรื่อยๆเศร้าทุกวันชินทุกวัน โอ้เลยมาแก้ไขจะนี่ยากแล้ว
ครับ
หน้าไปไหนก็เศร้าอย่างนั้นนะ มนุษย์ก็ห่าง วิญญาณก็ไม่ครบ ถ้าตู้อารมณ์ดีเนี่ยยิ้มสบายนะโมพุทธายะคนก็คบผีก็ชอบ
ครับ
อ้าวจริง ทำไม
เรามีผีเป็นเพื่อนเยอะๆดียังไงครับหลวงตา
ก็ดีนะเวลาพูดอะไรเวลาคิดอะไรมันก็มันรู้อ่ะ มันทำไม่ได้มันก็ทำนะ ยกเว้นมันทำไม่ได้ หลวงตาทดลองมาแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยทดลองมาหมดแล้วตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้ว ขนาดไม่รู้จักใครเลยมีมั่งไม่มีมั่งสตังเนี่ย เข้าไปกินเลยบอก เอาวิญญาณแถวเนี้ย เอาบุญไป เดี๋ยวจะแผ่บุญให้ทุกวัน
แต่ก็มีคนเลี้ยง
ฟรีตุฟรี
ครับ
มีคนมาจ่ายให้เสร็จเลย
อื
นี่
ม
คือสวดมนต์ให้เป็นประโยชน์ไง
อืม มันก็เป็นเหมือนกับว่าการเราทดสอบด้วยว่าสิ่งที่เราฝึกมานั้นได้ผลไหม
ใช่หลวงพ่อท่านบอกมันต้องพิสูจน์ ไม่พิสูจน์เราจะไปเชื่อได้ยังไงเรา
ครับ
เราไม่เชื่อเราก็ขี้เกียจแล้ว
อืม
<laughs> ใช่ไหมล่ะเอาก็มันไม่เชื่อมันก็ขี้เกียจแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเชื่อเราโอ้โหยิ่งขยันหนักเข้าไปอีก